สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาซุคนมารีวิวเห็ดนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดที่ซื้อมา แต่ว่าเจ้านายให้มา ก็คือเห็ดที่มีอยู่ในฟาร์มของเจ้านายอะค่ะ มาเบิ่งกันว่าจะมีอิหยังแหน่ค่ะ จะมาโชว์ให้เบิ่ง จะมาโชว์ให้เบิ่งนะคะ แล้วก็สิมาสินึ่งใส่ปลาค่ะมื้อนี้ ก็จะมีเห็ด ก็คือจะมีเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมค่ะ อันนี้จะเป็นเห็ดตระกูล เป็นเห็ดนางรมนะคะ แต่ว่าเป็นเห็ดเหลืองค่ะ เขาเรียกว่าเห็ด yellow oyster ค่ะ นี่ก็คือ yellow oyster นะคะ เบิ่งค่ะ เบิ่ง งามส่ำใด งามงาม งามคักงามแน่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางฟ้าค่ะ ตระกูลเป็นนางฟ้า แต่ว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นเห็ดสีชมพูค่ะ เห็ดสีชมพู ก็คือนางฟ้าสีชมพูนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนางฟ้าแท้นะคะ นางฟ้า อันนี้เขาก็จะเรียกเป็นอีกชื่อหนึ่งว่าจะเป็น Grey Oyster ค่ะ เป็น Grey Oyster นะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมาก มาสดๆเลยค่ะ จากฟาร์มปลูกเองเลยค่ะ ปลูกเองเลยค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดอีริงกี้ ก็จะเป็น King Oyster นะคะ เป็น King Oyster ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดชิเมจิค่ะ ชิเมจิก็จะเป็นสีขาวค่ะ มันจะมีสองสีนะคะ จะเป็นสีขาวแล้วก็จะเป็นบราวน์ค่ะ นี่เป็นบราวน์แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีบราวน์ เป็นสีน้ำตาล นี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะจัดสวยๆเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็จัดมาให้งามแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอยากเอามาโชว์ให้เบิ่งว่ามีอะไรบ้างนะคะ เห็ดที่สิเอามานึ่งใส่ปลามื้อนี้นะคะ จะนึ่งกินกับนึ่งใส่ปลานิลค่ะ คือสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ เห็ดนึ่งกับปลา ปลานึ่งกับใส่เห็ดเนาะค่ะเนาะ แซ่บสุดๆเลยค่ะ แซ่บสุดๆ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวจะอันนี้ให้เบิ่งนะคะ ว่าจะสวยส่ำใด เบิ่ง โอเคค่ะ เบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นเห็ดมาจากฟาร์มเจ้านายนะคะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะ Smithy Mushroom ค่ะ มีขายตลอดค่ะ ตลอดปี ทุกวันค่ะ มีหมดค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆน่ะ เห็ดหอมปลูกเองค่ะ เห็ดเหลืองก็ปลูกเอง เห็ดชมพูก็ปลูกเอง เห็ดอันนางฟ้าก็ปลูกเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งขั้นตอนในการกินกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งใส่ปลาจ้ำแจ่วค่ะ โอเคค่ะ